สวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อจีน่าและวันนี้ผมจะมาทำการทดลองตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้า ผมมี แบตเตอรี่ สายปลั๊ก และหลอดไฟ แล้วก็ผมมี สิ่งที่จะทำให้มัน ติดไฟถ้าไม่นำไฟฟ้าก็คือฉนวน แต่ถ้านำไฟฟ้ามันคือตัวนำไฟฟ้า ถ้ามันโดนแล้วมันไม่ติดไฟมันก็จะน่าจะอย่างนี้ แต่ถ้ามันติดไฟ อย่างนี้เดี๋ยวผมจะเทสกัน เดี๋ยวจะเทส ให้ดูว่า เทส มันไฟติด วัสดุแรกก็คือ ไม้บรรทัด มันไม่ติดไฟ วัสดุที่สองก็คือ ยางลบ มันไม่ติดไฟเหมือนกัน วัสดุที่สามคือ ไม้ มันไม่ติดไฟ เหมือนกัน อย่างที่สี่คือกระดาษ sticky note มันไม่ติดไฟเหมือนกัน อย่างต่อไปคืออย่างที่ห้า ก็คือ มันไม่ติดไฟแต่ถ้าจับตรงนี้ มันติดไฟ อย่างต่อไปคือกุญแจ มันติดไฟ ต่อไปคือแก้ว ขวดแก้ว ไม่ติดไฟ ต่อไปเดี๋ยวจะวัดคลิป มันติดไฟ สรุปงาน ผลงาน สิ่งที่นำไฟฟ้า คลิป กุญแจ <coughs> กับโลโก้ของ กุญแจรถ สิ่งที่เป็นฉนวนคือ ไม้ ยางลบ sticky note ยา ไม้บรรทัด ขวดแก้ว กับ กุญแจรถตรงยาง ขอบคุณครับ